จักรวาลอยากให้คุณรู้อะไรบ้างในตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนที่ support กันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ การสนับสนุนช่อง การกด Super Thanks การ อะไรใดๆก็ตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว จะบอกทุกคนว่า เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เฟิร์สอัดไปแล้วคลิปหนึ่ง คลิปหัวข้อนี้เลย แต่บันทึกเสียงมาเสียงมันไม่ออกอะทุกคน ลองแล้วลองอีกเสียงมันหายไปไหนไม่รู้ว่ามือไปกดโดนแบบปิดเสียงไหมตอนบันทึกคลิปอะ นะคะ ก็เลยต้องอัดใหม่เลย ไม่รู้ว่าเสียงจะโอเคไหมนะ ตอนนี้พยายามแบบกินน้ำจิบน้ำเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้พูดไปมันก็แบบคอแห้งมากแม่ <laughs> โอเค มาเริ่มใหม่กันดีกว่าเนาะเรา จะบอกว่าเมื่อกี้พลังงานดีมากนะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เขาคงแบบอะไรสักอย่างแหละ คงไม่อยากให้อ่านอ่ะ คงอยากให้อ่านใหม่อะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรได้ ชิล มาเริ่มกันเลย ขอเช็คลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องวันที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ไม่ตรงไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟังพลังงานจากไพ่ทาโร่กัน ใบแรกค่ะ 10 แล้วก็ราศีมีน ราศีเมษ 12 1 5 แล้วก็ วันพฤหัสเลข 5 11 ราศีพิจิกเลข 8 ราศีกุม 11 แล้วก็ราศีธนู 9 แล้วก็เลข 6 ค่ะ ใต้สำรับเป็นกรกฎ เมื่อกี้มีกรกฎด้วย ตอนที่อัดไปอะ แต่ลบคลิปไปแล้ว ตัดใจแล้ว เจ็บ รู้สึกนอย โอเค มา ทีนี้เรามาเริ่มจากเช็คพลังงานกัน ขออนุญาต เช็ค energy ของทุกๆคนนะคะ ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ใบแรกค่ะ Eight of Pentacles ใบที่2 5ดาบ ใบที่3 5ไม้เท้า ใบที่4 Knight of Pentacles เอ้ย Nine of Cups นะคะ อัศวินถือถ้วย 7ไม้เท้า 2ดาบ The Lover แล้วก็9ถ้วย โอเค ได้อยู่ The Magician น่ะ มาแล้วจ้ะ แล้วก็3ดาบอะไรใดๆ เอ๊ะ ยังไง แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Empress นะจ๊ะ ไม่ธรรมดา บอกเลย Energy ไม่ธรรมดา อาจจะมีความวุ่นวาย มี conflict อยู่บ้าง มีปัญหาเกิดขึ้นน่ะ ในบาง Energy อาจจะเป็นกับความรักก็ได้ แล้วก็ จากที่พลังงานหน้าไพ่ขึ้นมาเนาะ พูดถึง Magician ก่อน กับ The Empress คือเป็น Energy ที่ไม่ธรรมดา เป็น Energy ที่มีพรสวรรค์ มีของเก่าของเดิมอะ มีความเก่งกาจเฉพาะตนนะคะ เป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะ เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอะ แล้วก็เป็นไพ่ของการ manifest ขั้นสูงสุด เป็นคนที่มีสติปัญญาในการตัดสินใจหรือในการดำเนินชีวิต เป็นคนเก่ง มีลูกล้อลูกชน ลูกล่อลูกชนเหรอ เขาเรียกล่อหรือล้อไม่รู้ มีลูกล่อลูกชนละกัน ในการที่จะแบบดีลงานหรืออะไรต่างๆ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ มีสติปัญญา เป็นคนเก่ง เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ รวมทั้ง4ธาตุดินน้ำลมไฟนะคะ เก่งอะ เอาง่ายๆก็คือเก่ง มันเยอะแยะเนาะ เป็นนักวางแผนก็ได้ นักสื่อสาร นักพูด นักลงทุนอะไรได้หมดเลย เพราะว่าเขามีทั้ง4แบบ 4ด้าน 4อย่าง 4ธาตุนะคะ แล้วก็ The Empress เนี่ย เป็น energy ที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีจิตใจที่เมตตามากๆ เป็นคนที่ มีความเห็นอกเห็นใจที่สุด เป็นที่สุดนะคะ มี energy ของความเป็นแม่อยู่ มี energy ของความที่ใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะ ใช้ชีวิตได้อย่างมีศิลปะ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความประณีต มีความสวยงามนะคะ เผลอๆเป็นคนหน้าตาดีด้วย ส่วนมากนะ หน้าตาดีทุกคนที่เข้ามานะคะ แล้วก็ในเรื่องของงานเนาะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ขยัน หา เขาเรียกอะไรอะ หาเงินเข้าตัวเองอะ แบบได้หลายช่องทางก็ได้ อาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่า หา เป็นคนที่หาเงินเก่งอะ หาเงินเข้าแบบได้หลายช่องทาง หรืออีกมุมนึงก็คือเป็นคนที่แบบมีความเก่งเฉพาะด้าน มีความถนัดเฉพาะด้าน เป็น master เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านของตนเองอะ อย่างเช่นอะ คุณเป็นโค้ชก็ได้ เป็นโค้ชในเรื่องของอาหาร บางคนในเรื่องของอาหารเลย เก่งเรื่องของกีฬาเลย เรื่องของงานศิลปะเลย เรื่องของงานฝีมือเลย อะไรอย่างเงี้ย เรื่องของสถาปนิก อสังหา หรืออะไรก็ตามต่างๆนานา จะมีความเก่งเฉพาะด้าน หรือว่าเป็น master อะ เฉพาะด้านนั้นๆก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่แบบมีความขยันหางานได้แบบ เอ้ย หาเงินได้แบบหลายทาง หลายช่องทาง เป็นคนที่ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ศึกษาหาความรู้ให้กับตนเองตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่มี energy ดีมากนะ ถ้าไม่รวมเรื่องของความวุ่นวายหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนเนี้ย energy ดีมากเพราะอะไรมี9ถ้วยขึ้นมา 9ถ้วยนี่คือที่สุดละของความแบบ ความสมบูรณ์พูนพร้อมอะ เก็ตไหม เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอะ แม้ว่า ไม่ได้มันไม่ได้มีมากมายอะแต่คุณสามารถพอใจได้ในปัจจุบันอะแล้วยังไงแล้วเนี่ยพลังงานเนี่ยแหละมักจะดึงดูดความโชคดีเข้ามาดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะเพราะว่า energy มันแบบพอใจในปัจจุบันนะ มันไม่ต้องแบบคอยไปคอยดิ้นรนคอยอะไรมากมายฉันไปเรื่อยๆในเวของฉันฉันมีความสุขอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามามีการต่อสู้หรือมีการแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา คุณก็สามารถแบบเคลียร์ energy จัดการ energy นี้ได้แต่มี3ดาบขึ้นมา น่าจะเป็นเรื่องราวที่แบบมันคุณจะเพิ่งเจอหรือเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนาะอาจจะเจ็บกับอะไรมาอาจจะเจ็บกับตัวเองก็ได้อาจจะเจ็บกับเรื่องความรักก็ได้หรืออาจจะเจ็บจากคนที่เราไว้ใจก็ได้โดนหักหลังเอ่ยโดนอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยมันมีความเจ็บมันมีความเสียใจอยู่แล้วตรงนั้นน่ะ แต่อีกไม่นานนะเฟิร์สบอกเลยว่าคุณจะดึงจิตตรงนั้นกลับมาได้เมื่อไหร่ที่เรายังไปยึดอยู่ตรงนั้นอยู่จิตเรามันยังไปผูกยังไปยึดกับเรื่องราวเหล่านั้นเรื่องราวในอดีตเรื่องราวความเจ็บปวดหรือไปยึดกับบุคคลนั้นอยู่อ่ะมันก็ยังจะเจ็บอยู่หรือกับสถานการณ์นั้นๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะอย่างเช่นแบบบางคนแบบโดนหักหลังบางคนโดนโกงโดนอะไรไปก็ตามอ่ะแล้วรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยเหมือนจิตเรามันไปผูกมันไปยึดกับสิ่งนั้นอยู่มันไปถือไปยึดถือกับสิ่งนั้นอยู่มันเลยเป็นทุกข์อยู่ตอนเนี้ยแต่อีกไม่นานนะ ถ้าเกิดบางพลังงานที่ยังเป็นนะคะคุณจะออกมาได้หรือบางทีอ่ะคุณอาจจะเนี่ยกำลังที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้อยู่ฉันจะออกมายังไงฉันจะทำยังไงได้ให้ฉันกลับมาเป็นฉันคนเดิมนะ กลับมาเป็นตัวของฉันคนเดิมตัวที่แบบ คนที่แบบรักตัวเองคนที่แบบ fulfill คนที่แบบมีความสุขคนที่แบบ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลอะไรเยอะแยะ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องพวกนี้เนาะมันเป็นประสบการณ์มันเป็นธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นนะคะเหมือนแบบเรามาเจอเรื่องเนี้ยเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เพราะบางทีถ้าเราใช้ชีวิตมาแบบเนี้ยเราไม่เจอเรื่องราวอะไรเลยอ่ะเรามีแต่ความสุขเราเจอแต่ความแฮปปี้เราเจอแต่เรื่องดีๆมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ครบรสอะชีวิตเราต้องแบบครบรสเราต้องเจอหมดทั้งด้านดำและด้านขาวด้านมืดและสว่างและเรามีในตัวเราอยู่เสมอ เรามีทั้งด้านขาวและด้านดำ บางทีก่อนหน้านี้อะอย่างเช่นยกตัวอย่างเฟิร์นละกันเฟิร์นอาจจะแบบอธิบายไม่ค่อยเก่งแต่ว่ายกตัวอย่างเก่ง เรื่องของ มีช่วงหนึ่งที่เฟิร์สใช้ชีวิตแบบด้านเทาด้านเทาด้านมืดก็ได้จะเป็นด้าน dark ของเราก็ได้จะเรียกว่าด้าน dark ของเราก็ได้เพราะทุกคนมีอยู่แล้วเฟิร์สกล้าพูดโดยที่แบบไม่อายอะไรเลยเราก็น่าจะมีด้าน dark ความอิจฉาอะไรเงี้ยก็เป็นด้าน dark ของเราเหมือนกันความกลัวขี้กลัวขี้ไม่มั่นใจเอ่ยหรือเราจะแบบอย่างเช่นเมื่อก่อนอันนี้เล่าเลยเฟิร์สยกตัวอย่างเช่นเฟิร์สเคยทำงานสีเทามาใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นบท dark ของเฟิร์ส เป็นบท dark ของเฟิร์สเฟิร์สเรียกว่าบท dark แล้วกันแต่มันไม่ได้ dark หรอกเราก็เหมือนแบบตอนนั้นเราไม่รู้ไงเรายังไม่ได้ตื่นอะไรกับเรื่องนี้มากมายเราก็แค่หาเงินไว้เราอยากมีเงินเลี้ยงชีพเราแล้วพอดีแบบเอ้ยมีแบบคนที่รู้จักเขามาชวนทำเราก็ทำโอเคพอวันนึงเราเริ่มเข้าเส้นทางเนี่ยเรามาเส้นทางสายการตื่นรู้ หรือมาปฏิบัติหรือมาฝึกจิตอะไรเงี้ยเฟิร์สก็คิดเฟิร์สก็เหมือนแบบเริ่มรู้แล้วว่าแบบจริงๆเรื่องนั้นนะบางคนก็คิดว่ามันไม่ผิดหรอก เขาก็จะมีสายของเขาทำอะไรเงี้ย คือด้วยความที่เราหาเงินแหละมันก็เลยไม่ผิดแต่พอเหมือนเราเริ่มตื่นแล้วเรารู้ว่าแบบเหมือนเรากำลังทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรอะ กิเลสอะกิเลสคนอะไม่รู้นะเขาเรียกจะเรียกแบบนี้ก็ได้นะเวลา แบบทำงานกับกิเลสคนอะ เหมือนดึงให้ผู้คนแบบลุ่มหลงกับกิเลสมากอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะ เป็นสายใยเป็นพลังงานที่มันแบบเชื่อมแบบต่อกันไม่จบไม่สิ้นอะ มันอาจจะมาเป็นผลกระทบกับเราในปัจจุบันก็ได้หรือในอนาคตก็ได้เฟิร์สพอเฟิร์สรู้ปุ๊บเฟิร์สก็เลยหยุดหยุดแล้วเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเฟิร์สก็ไม่ได้ไปกลับไปคิดว่าตัวเองพลาดนั้นหรืออะไรเงี้ยในอดีตอะเหมือนปัจจุบันเราแบบทำให้ดีที่สุดปัจจุบันเราไม่ได้เป็นทุกข์อะไรแล้วนี่เรามีข้าวเว้ยเรามีที่อยู่เว้ยเรามีแบบคนรอบข้างดีอะไรเงี้ยเราก็สามารถมีความสุขได้ถึงแม้ว่าเอ้ยเราจะต้องมีภาระอะไรหลายอย่างภาระมาจากอะไรมาจากหนึ่งเราอาจจะสร้างเองหรืออาจจะมี คอนฟลิกต์หรือมีอุปสรรคหรือมีอะไรเกิดขึ้นกับเราก็ได้ตรงนั้นน่ะ เราเชื่อมั่นอยู่แล้วว่ายังไงเราก็จะผ่านมันไปได้ ปัจจุบันเรามีความสุขกับอะไรได้บ้างมีความสุขไปก่อน นะคะ ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปเจ็บอย่าเพิ่งไปเสียใจอย่าเพิ่งไปทุกข์อย่าเพิ่งไปเครียดกับมันมันจะทำให้ energy เรา drop ด้วยนะคะโอเควนกลับมาที่หน้าไพ่เรา เมาส์มอยเยอะเมาส์มอยเยอะว่ามาก พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยโอเค วนกลับมาที่หน้าไพ่เรานะเจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่ของการมีจุดยืนคุณมีจุดยืนในแบบตัวเองถึงแม้ว่าจะต้องแบบมันมีเรื่องอะไรกระหนุ่งกระหนิงจุกจิกเข้ามาบ้างแต่คุณก็แบบ สามารถฝ่าฟันมันไปได้อะจัดการได้เพราะด้วยความที่เรารู้จุดยืนของเราแล้วเราโปรเทคพลังงานตัวเองเป็นแล้ว เนี่ยมันเป็นการที่เราได้กลับมาอยู่ในจุดยืนของเรานะถึงแม้ว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาถึงแม้ว่าจะเกิดสามดาบขึ้นมาแทงข้างกลางอกหัวใจเราอะเราอาจจะเสียศูนย์ไปบ้างตอนแรก ในอดีตอะไรเงี้ยเราอาจจะเคยเสียศูนย์กับเรื่องความรักเราอาจจะเคยเสียศูนย์ไปกับเรื่องแบบเงินทองต่างๆนานาแต่ปัจจุบันอะเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เริ่มเคลียร์ทุกอย่างทุกสิ่ง everything ใหม่ได้เราปลุกพลังใจเราขึ้นมาใหม่ได้เรามีช่วงเวลาอีกให้เราได้ฮีลใจได้เราได้รักตัวเองกลับมาสนใจตัวเองรักตัวเองมากขึ้นอะไรใดๆต่างๆนานาก็ตาม ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นเรื่องของความรักอันนี้เฟิร์นขอพูดหน่อยละกัน คือจิตเราอะเอาไปผูกกับคนคนนั้นอะเราถึงเจ็บเราถึงเสียใจไงแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเองเป็นหลักเลยเราเอาจิตกลับมาที่เราอะแล้วเราก็ให้เหมือนเข้าใจทำความเข้าใจกับตัวเราว่าเฮ้ยเนี่ยเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่มีอะไรแน่นอนนะเรามาบนโลกเนี่ยโลกมันไม่มีอะไรแน่นอนเลยเราไม่สามารถไปยึดกับสิ่งที่มันไม่แน่นอนได้เมื่อไหร่ที่เรายึดปุ๊บทุกข์แล้วเราอยากได้ปุ๊บเราทุกข์แล้วเรา เราไปถือเราไปยึดต่างๆเนี่ยพอมันเราไปคาดหวังหรืออะไรก็ตามมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเป็นทุกข์อะไรก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราแบบปลดหรือเราวางได้ไวมากเท่าไหร่เราก็ไม่ทุกข์มากเท่านั้นมันง่ายนิดเดียวนะมันไม่เชิงง่ายนิดเดียวดิทุกคน มันเป็น feel ที่แบบถ้าเราปลดล็อกเราเข้าใจสักนิดนึงอ่ะมันแป๊กเลยอ่ะมันหลุดเลยอ่ะ ก่อนหน้านี้เฟิร์สบอกเลยเฟิร์สไม่เข้าใจหรอกเรื่องอะไรยึดเนี่ยยิ่งยึดติดอย่ายึดติดอะไรเงี้ยเคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กอะไรเงี้ยอย่ายึดติดแต่เรายังไม่เข้าถึงอ่ะเรายังไม่เข้าใจแก่นของมันจริงๆหรืออะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่เข้าใจก็เวลาเจอเรื่องอะไรก็ยังเจ็บอยู่ยังเสียใจอยู่แต่ปัจจุบันนะเหมือนเราเริ่มฝึกจิตเริ่มทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมกลายเป็นแบบเหมือนเราแข็งแกร่งขึ้น มันแข็งแกร่งได้ขึ้นได้ด้วยตัวเองอ่ะด้วยความเข้าใจการยอมรับหนึ่งเลย การยอมรับการเข้าใจ พอเราทำความเข้าใจกับเรื่องพวกนี้ ได้มากเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งดีกับผลเรากับตัวเรามากเท่านั้นนะคะแล้วก็ energy หนึ่งเลย energy the lover เนาะอาจจะเป็น energy ของความรักก็ได้ช่วงนี้อาจจะแบบเนื้อหอมอะไรใดๆมีแบบความรักเข้ามาหรือได้ทำในสิ่งที่ตนเองชอบได้ทำในสิ่งที่ตนเองรักก็ได้ หรืออาจจะได้เจอคนรักที่ดีก็ได้นะเพราะ The Lover เนาะมันไม่มีอะไรมากเลย The Lover มันก็เป็นเรื่องความรักแต่เมื่อกี้ยังเพิ่งบอกเรื่องของการไม่ยึดติดเอง แต่ก็ มันจริงๆมันก็มีได้แหละเพราะว่าจิตวิญญาณมันอิสระอยู่แล้วเราทุกคนสามารถเลือกได้ ว่าเราอยากจะไปเวไหน บางคนไม่อยากเกิดแล้วก็สามารถฝึกจิตให้แบบให้จิตสุดท้ายเราไม่ต้องไปเกิดใหม่ไม่ต้องไปมีภพมีชาติใหม่ก็ได้ทำได้เหมือนกันก็ต้องฝึกใช่ไหมตัวเฟิร์สเองก็ไม่ได้ว่าเลือกได้นะตอนนี้ตัวเฟิร์สอะถ้าเกิดว่าน่ะ สมมติ เล่นๆตายอยู่ดีๆแบบตายวันพรุ่งนี้อะพรุ่งนี้ยกตัวอย่างนะตายวันพรุ่งนี้จิตเฟิร์สก็ยังเนี่ยจะต้องวนกลับมาแก้ไขอะไรหลายๆอย่างอยู่เพราะว่ายังไม่เขาเรียกอะไรยังไม่ได้แบบ เคลียร์จิตหมดอะไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะเฟิร์สก็ยังไม่ค่อยเข้าใจแบบกระจ่างคันถึงขนาดนั้นน่ะแต่พอแบบเหมือนเข้าใจคร่าวๆอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงของการฝึกละกันนะคะเราก็ฝึกไปด้วยกันได้ โอเค กลับมาที่หน้าไพ่2ดาบ หลุดโลกแต่คิดว่ามันแบบไอการพูดไอการที่เราเหมือนเล่าเรื่องอะไรอย่างงี้ไปด้วยมันก็เหมือนได้อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นทรายบางอย่างหรือสัญญาณบางอย่างหรือเป็นคำแนะนำบางอย่างที่แบบจักรวาลหรืออะไรเงี้ยส่งมาก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาที่เฟิร์สพูดนะเฟิร์สไม่ได้ใช้ความคิดเลยเฟิร์สก็ไหลไปตามที่แบบข้างในมันอยากจะพูดนะคะสองดาบของเราเนี่ยก็คือการไม่เลือกการไม่ตัดสินใจการลังเลนั่นเองอีกไม่นานนะบางคนมีความลังเลว่าฉันจะออกจากงานเก่าดีไหม ฉันไม่มั่นใจเลยว่าถ้าออกมาฉันจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่คุณเป็น The Magician ไง ไพ่บอกว่าจงเชื่อมั่นในตัวเองนะ ไม่ว่าจะมี plan อะไรเงี้ย สมมติคุณเกิด conflict ในงานเนี่ย มัน toxic เหลือเกิน ฉันอยากจะหลุดจากวงจรนี้สักทีอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่กล้าออกมากลัวว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันออกมาฉันจะแบบไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ย ไพ่บอกว่าเชื่อมั่นในตัวเองนะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามันมีสัญญาณบางอย่างให้คุณจะต้องออกมา ตัดสินใจไปเลย เดี๋ยวมันจะมีทางเอง ทุกสิ่งทุกอย่างคอย support เกื้อหนุนคุณอยู่เสมอ แค่เราตัดความกลัวออกไป เปลี่ยนจากความไม่ใช่ตัดความกลัวดิความกลัวมันตัดไม่ได้อยู่แล้ว เราแค่เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความท้าทาย เป็นความตื่นเต้น เป็นความสนุก เมื่อก่อนนะเฟิร์สกลัวนะ กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะ ฉันจะไปรอดไหม สรุปพอแบบเหมือนเราตัดไอ้เขาเรียกอะไร เราเหมือนปลดล็อกตรงนี้ได้อะ มันกลายเป็นมีอะไรมา support ต่างๆนานาเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้ชีวิตเฟิร์สยังไม่ถึงกับขั้นคิดว่าเรามีเป้าหมายของเราเนาะ ว่าเราจะตรงนี้คือประสบความสำเร็จแล้ว ตรงนี้คือฉันพอใจที่สุดแล้ว อะไรเงี้ย แต่เฟิร์สยังไม่ได้ถึงจุดนั้น แต่เฟิร์สก็มีความสุขเนาะ มีความสุขแล้วก็พอใจในระดับหนึ่งกับชีวิตอะไรเงี้ย แต่ก่อนหน้านี้มันก็เจอ conflict มาหลายอย่างเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่า เราจะไปรอดไหมวะ อะไรเงี้ย มันมีคำพูดนี้ขึ้นมา แต่พอเราแบบปลดล็อกตรงนี้ได้อะเรามั่นใจเลย เชื่อมั่นว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันก็จะมี เราปล่อยไปตาม flow ชีวิตอะ ชีวิตมันจะเป็นยังไงนะ บทที่จะต้องย้ายบ้านนะ เฟิร์สย้ายบ้านเนี่ย ปีนึง2ครั้งแล้วมั้ง ย้ายที่อยู่ ตอนแรกไปอยู่กาญเนาะ ถ้าทุกคนฟังคลิปเฟิร์สมานะ อย่างต่อเนื่อง สกล ตอนแรกอยู่ศรีชา ศรีชาคือหลักเลย อยู่มานานแล้ว ตรงนั้น เที่ยวเละตุ้มเทตุ้มเป๊ะ ยังไม่ได้มาเป็นแม่หมอ พอไปอยู่สกลเริ่มมาเรียนสายจิตวิญญาณ เริ่มมาอ่านไพ่ สักพักหนึ่ง มีเหตุอีก ให้ต้องย้ายอีก อะก็ย้ายได้ย้ายไปอยู่ที่กาญ เหมือนแบบ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ได้ตั้งใจที่ไปอยู่กาญอะ อยู่ดีๆมันจำเป็นแล้วกัน เรียกว่ามันจำเป็นอ่ะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่มันประจวบเหมาะ ทุกอย่างมัน support เราอ่ะ เราก็อยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้ แล้วก็มีเหตุจำเป็นอีกค่ะ คุณพ่อป่วย ตอนนี้ก็เสียไปแล้วนะคะ เราก็จะไม่พูดถึงกัน <laughs> ไม่เป็นไร ได้ย้ายมาอยู่นครสวรรค์เนี่ย ปัจจุบันที่เฟิร์สอยู่ ก็อยู่ดีๆแบบน้าเนอะ คนแถวนี้แบบ ครอบครัวเขาเรียกอะไรอะ แฟนใหม่ของพ่อแล้วกัน เขา support เฟิร์สเป็นอย่างดีเลย เหมือนแบบช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นต่างๆนานา ย้ายบ้าน มีรถนู่นนี่นั่น ตึ้ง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 จัดวาง โดยที่เราแบบไม่ต้องแบบพยายามอะไรมากเลยอะ มันเป็นอะไรที่แบบเนี่ยแหละ เขาเรียกว่าจักรวาล support ปล่อยไปตาม flow ถ้าเราไม่ไปแบบ ไปขวางกั้น flow ของมันอะทุกอย่างมันมีการขับเคลื่อนเดินไปข้างหน้าอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปแบบ เอ้ย ไม่เอาหรืออะไรเงี้ย เท่ากับเรามันเหมือนไปแบบ มันจะติดขัดอะทุกคน เฟิร์สก็เลยปล่อยเลยอ่ะ ฉันจะย้ายไปอยู่ไหนฉันก็ไปอะ โอเค ตามนั้นแล้วมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน เมาส์เยอะกว่าอ่านพลังงานอีก ไม่รู้ว่าได้กดหรือเปล่า โอเค กดอยู่ 18 นาทีอะต่อไปนะคะ อันนี้เราอ่านจบแล้วนะ เราจะมาเปิดไพ่ Oracle กัน ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง ใบแรกค่ะ Hold the connection เหรอ เหมือนเป็นการที่แบบเหมือนเรากลับมาฟังเสียงภายในของคุณนะ เชื่อมต่อกับตัวตนภายในของคุณนะ บางทีเราอาจจะแบบไปสนใจโลกภายนอกมากจนเกินไป จนลืมกลับมาเข้ามาสู่ภายในของเราอะ ข้างในเรารู้สึกยังไง ข้างในเราแบบอยากจะบอกอะไรเราหรือเปล่านะ ข้างในเราก็อาจจะเป็น higher self เราก็ได้ higher self ก็คือตัวตนของเราที่สูงกว่าเรานะคะ ที่อยู่มิติที่สูงกว่าอะไรเงี้ย เขาอาจจะคอยช่วยเราอยู่ อาจจะคอยติดต่อสื่อสารเราอยู่ แต่ว่าเรามัวแต่สนใจแบบโลกภายนอกจนเกินไปอะ เราอาจจะไม่ได้รับพลังงานหรือไม่ได้รับสัญญาณรับอะไรจากเขาก็ได้นะคะ โอ๊ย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  แล้วก็ Dream Wide Awake นะคะ เปลี่ยนจากความเพ้อฝันให้เป็นความจริง เหมือนเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง อย่าให้ความฝันเป็นแค่เพียงความเพ้อฝัน อุ๊ย อันเนี้ยเฟิร์สจะบอกว่าเรื่องเนี้ยเฟิร์สเพิ่งฟังจากคลิปครูปูเป้มาวันนี้เลย หลังจากที่ไม่ได้ฟังแบบสึก ไม่ได้ฟังคลิปจิตวิญญาณมานานอะ อยู่ดีๆวันนี้อยากจะฟังเฉยเลย เราได้อะไรมากมายอะทุกคน เฟิร์สพูดเลยเฟิร์สแบบได้พลังงานจากครูปูเป้แบบเยอะมากๆนะคะ จากที่แบบเหมือนเราเหมือนมันหยุดมีช่วงนึงที่เราหยุดฟังคลิปจิตวิญญาณ เพราะยิ่งฟังไปยิ่งงง ยิ่งฟังบางทีมันเกิดอัตตาไง เกิดความอยากที่จะ ตื่นรู้ เกิดความอยากที่จะเข้าใจ เกิดความอยากที่จะแบบ มิติที่สูงขึ้นอะไรเงี้ย จนแบบเรามันงง มันสับสนอะไรเงี้ย ทีนี้เฟิร์สก็เลยปล่อยตามโฟลว์เลย อยู่ดีอยากกดเข้ามาฟังก็ฟังเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่ครูปูเป้บอกว่า อยากให้แบบเหมือนความเพ้อฝันเรามันเป็น เอ้ย อยากให้ความฝันเรามันเป็นแค่ความเพ้อฝัน จริงๆเราสามารถทำแบบปัจจุบันของเราอะได้เลย เราเริ่มทำได้เลย เราย้อนกลับมาที่เมื่อกี้มันก่อน อันนี้มันเป็นไพ่ The Magician ใช่ไหม เป็นไพ่ของการ manifest ขั้นสูงสุดก็คือ ณ ตอนเนี้ย วันเนี้ยเราทำอะไรได้ เราต้อง take action แหละ ถ้าเราไม่ทำปุ๊บ มันจะกลายเป็นการ เขาเรียกว่าพลาดโอกาสนี้ไปได้อะ ตอนนี้แหละเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะ พัฒนาตัวคุณเป็น the best version เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด หรือเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นในแบบที่เราอยากจะเป็นอะ เราอยากจะเป็นคนคนนั้นอะ เราสามารถทำในปัจจุบันได้เลย ปัจจุบันเราสามารถเริ่มต้นอะไรได้ เริ่มไปเลย เอาที่เราทำได้ เอาที่เราไม่ต้องไปแบบดิ้นรนหรือมันยากที่จะทำสิ่งนั้นจนเกินไปอะค่ะ เริ่มแบบจากเล็กๆน้อยๆของเราไปก่อน ไอ้แค่การเริ่มเนี่ยมันก็ยากแล้วเนาะ สำหรับเรา เอ้ย สำหรับเฟิร์สแล้วกัน เพราะไม่รู้บางคนอาจจะไม่ยากก็ได้ สำหรับเฟิร์สอะการที่เริ่มต้นอย่างแรกเริ่มต้นทำอะไรอะ มันดูเหมือนยาก มันดูแบบฉันไม่มั่นใจเลยจะเอาไงดีอะไรเงี้ย แต่ พอได้เริ่มทำแล้วมันจะจับทางถูกเอง อย่างเช่นการที่เฟิร์สเนี่ยมาอัดไพ่เนาะมาอัดไพ่ทำคลิปอ่านไพ่เนาะ แรกๆก็กระตุก ตะกุกตะกัก ตะกุกตะกักพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วแหละก็ต้องมั่นใจในตัวเองหน่อย เราจะไม่พูด negative กับตัวเองเนาะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มพูด flow มากขึ้น มันมีการพัฒนานะ จากที่ตอนเริ่มต้นเนาะ เราต้องจดก่อน เฟิร์สจะต้องเปิดไพ่แล้วก็จดไว้ จะอ่านยังไง จะพูดกับทุกคนยังไง จะเล่ายังไง อะไรเงี้ย บางทีมันแรกๆมันไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ แต่พอเริ่มจับทางถูก มันก็เริ่มปล่อย flow มันก็เริ่มแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ ตอนนี้กี่นาทีแล้ววะ ปึ๊บ โอเค 22 นาทีได้อยู่ Release and let go โอ้ ปล่อย เหมือนปลดปล่อยหรือปล่อยมันไปอะ วางใจก็ได้ ปล่อยมันออกไปหรือแบบปลดปล่อยจิตวิญญาณของเราให้เป็นอิสระก็ได้นะ บางทีเราอาจจะมีข้อจำกัดต่างๆมากมาย เนี่ย อย่างเช่นคนคนนี้อยู่ในกรงใช่ไหม พร้อมแล้วนะ รู้สึกว่าพร้อมแล้ว จิตวิญญาณของคุณหรือตัวคุณเอง พร้อมที่จะออกไปแล้วอะ ออกไปแบบเผชิญ ออกไปผจญภัย เป็นเขาเรียกอะไร ผจญภัยแบบ เขาเรียกอะไรอะ จิตวิญญาณของคุณอะไรเงี้ย ต้องการจะทำอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ ถึงเวลาแล้วนะคะ Release and let go ปล่อยมันไปอะไรเงี้ย อะไรก็ตามที่ไม่ตอบโจทย์กับชีวิตของคุณก็ได้นะ เหมือนปล่อยมันไป ปล่อยวาง แล้วก็ โอ้ มาอีกแล้ว อุ๊ย คลิปที่แล้วมีคำนี้จ้ะ คำแนะนำต่างๆ คือสำคัญมากๆในช่วงนี้ ถ้าคุณรู้สึกแบบเอะใจไปได้ยินอะไรมา หรือดูคลิป ฟังคลิปแม่หมอคนไหน หรืออะไรก็ตามที่เป็นแบบความรู้ หรือเป็นคำแนะนำที่มันสะกิดใจอะค่ะ จงเก็บคำแนะนำเหล่านั้นอะ เหมือนแบบมาปรับใช้ได้ มันเหมือนคุณอาจจะเข้าใจไปโดยแบบข้างในปัญญาจากใจของคุณเองก็ได้นะคะ คำแนะนำในช่วงนี้นะ หรือคุณเองจะได้รับการไกด์ไลน์จากครูรุ ครูรุอาจจะมาส่งต่อผ่านไพ่ก็ได้ หรือผ่านคลิปต่างๆก็ได้ บางทีอยู่ดีๆคุณเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเปิดฟังพอดแคสต์อันเนี้ย ฟังคลิปอันเนี้ย เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แสดงว่า มีสิ่งที่คุณจะต้องรู้ ไม่งั้นคุณจะไม่รู้สึกว่าอยากจะกดเข้าไปดู อยากจะกดเข้าไปฟังนะคะ ประมาณนี้ หรืออะไรที่คุณได้ยินนั่นแหละ เป็นคำแนะนำที่ดีหมดเลย เป็น guidance เป็น guidance เป็น guideline ของคุณนะคะ แล้วก็ move forward การไปข้างหน้า การก้าวไปข้างหน้า การก้าวไปข้างหน้าแล้วกัน ต่อจากนี้ไปชีวิตของคุณจะก้าวกระโดด มีความก้าวหน้า มันจะไม่มีการแบบถอยหลังอีกแล้วอ่ะ อาจจะมีหยุดพักบ้าง หยุดนิ่ง พักผ่อน รีแลกซ์ตามปกติได้เลย ชิลๆเลยทุกคน ไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ต้องแบบ ทำให้แบบมันชีวิตมันยุ่งยากหรือมันยากอ่ะ จริงๆเราสามารถใช้ชีวิตง่ายๆได้ เราสามารถมีความสุข เราสามารถเป็นอิสระได้อ่ะ มันจะต้องปลดล็อกกับบางสิ่งบางอย่างให้ได้ก่อน บางทีอะ อย่างเช่น เราจะต้องมีเงินเท่านี้ก่อน เราถึงจะมีความสุข อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อที่ผิดแล้ว นะคะ จะต้องเปลี่ยนใหม่ เราสามารถมีความสุขได้ในปัจจุบันเนี่ย แล้วเราก็ค่อยๆขับเคลื่อนชีวิตเรา แล้วค่อยๆสร้างไปในแบบของเรา slow life ใครจะ slow life ก็ได้ แต่อย่างตัวเฟิร์สเนาะ เฟิร์สก็ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนมา slow life เหมือนเฟิร์สนะ อยู่ดีๆพูด slow life เฉยเลย ก็คือตัวเฟิร์สเนี่ย ชีวิตเฟิร์สมัน slow life มากๆ เชื่องช้ามากๆ แต่ฉันก็ enjoy นะ ไม่รู้ว่าจะช้าไปหรืออะไรหรือเปล่าอ่ะ ฉันเลิกมองแบบเลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วอ่ะ แล้วมันก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย 25 นาที อ่ะ 8 ใบพอแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเวลาไม่พอ แล้วก็ study to know yourself การศึกษากับตนเอง ศึกษาจากชีวิตตนเอง เหมือนทำความเข้าใจกับตนเอง เรียนรู้จากตนเองที่ผ่านมา เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เราแบบเป็นแบบไหน หรือเป็นการที่แบบเราได้กลับมาไต่ตรองตัวเราเองอะว่าเราแบบเป็นชอบอะไรก็ได้นะ ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร เราเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ย พอเราเข้าใจตัวเองปุ๊บ เราจะเข้าใจคนอื่นไปโดยปริยายเลยค่ะ อันนี้เรื่องจริงของจริงจริงๆเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เราไม่เข้าใจตัวเอง เราก็ไม่สามารถเข้าใจคนอื่นได้อย่างจริงๆหรอก ได้อย่างถ่องแท้ แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจตัวเราเองหมดอะ เราจะรู้ว่าเฮ้ย คนมันก็เหมือนกันแหละ ทุกๆคนมีทั้งด้านดีด้านไม่ดี เราจะเลิกการแบบไปสาดอารมณ์ใส่ใคร เลิกว่าใคร เลิกต่อว่า เลิกตัดสินคนอื่นอะ เพราะตัวเราอะมันก็มีในส่วนที่เขาเป็นอะ ไม่ใช่ว่าเราจะดีไปหมดทุกอย่างถูกไหมคะ เนี่ยแหละ เขาถึงบอกให้เรากลับมาเรียนรู้กับตัวเองนะ จบที่เราเบาที่สุด ไม่ว่าเราจะรู้สึกไม่ชอบใครก็ตาม รู้สึกแบบไม่โอเคกับคนนั้นคนนี้ เรากลับมาเคลียร์เราดีกว่า แล้วเราจะเข้าใจคนคนนั้นมากขึ้น เฮ้ย ที่เขาเป็นแบบนั้นน่ะ เขาอาจจะแบบเคยเจอเรื่องมาหนักนะ เขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ เขาเลยพูดแบบนั้น เขาเลยพูดแบบเนี้ย มันกลายเป็นความเข้าใจนะคะ แล้วก็ engage trust วู้ขอเปิดรัวๆเลยกัน อ่ะ โอเค engage trust ก็คือการวางใจนั่นเอง ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรใดๆก็ตามนะคะ ขอให้แบบคุณเขาเรียกอะไรอะ วางใจในทุกๆการเดินทางในทุกๆเส้นทางที่คุณเลือกเดิน วางใจในสิ่งต่างๆ วางใจในเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น บอกเลยว่าการวางใจเนี่ย มันจะทำให้เราไม่หนักใจ เพราะเราวางไง แต่ถ้าเราไปยึด เราไปถือ เราไปแบบกังวล เราไปนู่นนี่นั่น พอเราไม่วางใจ มันกลายเป็นจิตเรา จิตเรามันแบบ มันไม่บริสุทธิ์มันไม่สว่างอะ get ไหมเฟิร์สไม่รู้จะอธิบายไงเนาะแต่คำว่าวางใจอะมันง่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะมีสมมติอย่างเช่นอ่ะบ้านแล้วกันยกตัวอย่างบ้านจะโดนยึด เราวางใจไหมหรือเรากังวลเราเครียดเราเฮ้ยทำไงดีวะบ้านจะโดนยึดแล้วเฮ้ยทำไงดีจะไม่มีบ้านอยู่นู่นนี่นั่นเครียดลองวางใจดูอะไรจะเกิดลองให้มันเกิดดูซิ ยังไม่ตายหรอกอะไรอย่างงี้ก็ได้ลองคิดอย่างงี้ก็ได้หรือยังไงเราก็ไม่อดตายอ่ะเนี่ยเฟิร์สเชื่ออย่างงี้มาตลอดว่าเฟิร์สจะเป็นคนที่โชคดีนะเฟิร์สเชื่อว่าเฟิร์สจะได้รับการ support เฟิร์สเชื่อว่าเฟิร์สจะโชคดีอ่ะเวลาที่แบบตกทุกข์ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะมีอะไรมาแบบ ฉุดเฟิร์สขึ้นมาตลอด อย่างเช่นนะมันเคยมีจุดที่แบบเราไม่มีเงินเลยในบัญชีอะไรเงี้ยอยู่ดีๆเดี๋ยวมันก็มีเข้ามาก็งงๆเว้ยตอนนั้นเราก็ผ่านมาได้อะแล้วทำไมเหตุการณ์เนี่ยต่อไปต่อจากนี้เราจะผ่านไปไม่ได้อะเจออะไรอีกเราก็ไม่กลัวอะไรแล้วนะต่อจากเนี้ยมันจะมีทางไปเสมอมันจะไม่ตันหรอกมันจะไม่ถึงทางตันมันจะไม่มีทางตันทางตันอยู่ที่ความคิดเราเนี่ยแหละเมื่อไหร่ที่เราคิดว่ามันตันเราคิดไม่ออกอะไรเงี้ยซึ่งน่ะตอนนั้นเราไปติดกับดักแล้ว แต่ถึงแม้ว่าจะติดกับดักยังไงอะทุกคนก็จะออกมาได้เสมอค่ะ มันจะมีเขาเรียกแสงสว่างคอยนำทางเราเสมอนะคะขอให้เลือกทางที่แบบดีให้กับตนเองไม่เดือดร้อนตนเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นก็พอแล้วนะคะแล้วก็ใบสุดท้าย practice tenderness คือ ความการยืดหยุ่นกับตนเองการอ่อนโยนกับตนเองบางทีเราอาจจะกดดันตัวเองจนมากจนเกินไปกดดันจนเกินไป เข้มงวดกับตัวเองจนเกินไปอะไรเงี้ยมันทำให้แบบเฮ้ยเนี่ยไพ่บอกว่ายืดหยุ่นบ้างนะอ่อนโยนกับตัวเองบ้างยืดหยุ่นบ้างไม่ต้องไปแบบอะไรขนาดนั้นไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปเข้มงวดไม่ต้องไปเคร่ง เครียดเลยขนาดนั้นนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่อนโยนกับตัวเองให้มากๆนะคะประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะบ๊ายบาย